Hey, I ain't never giving up. Yeah.
กาลครั้งหนึ่งเมื่อสองสามวันที่แล้ว ก่อนที่จะมีชายที่แข็งแกร่งที่สุดถือกำเนิดขึ้น เขาคนนั้นก็คือไซตามะ
I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah.
A few moments later.
เปิดกาชานะครับผม ก็มีอยู่ 18 ใบครับผม แล้วก็อีก 320 รูบี้ครับผม ก็เราจะมาเปิดเลย 3 ครั้งแรกครับผม ไม่ต้องรอเพิ่มโอกาสครับผม เพิ่มก็เหมือนไม่เพิ่มครับผม
Nope.
มาดูว่าเราจะเกลือเหมือนแฟรี่เทลหรือเปล่าครับผม ตัวแรกมาก็กินเกลือไปครับผม ตัวที่ 2 ล่ะ เกลือไปครับผม ตัวที่ 3 นะครับผม เกลือครับผม ไม่ต้องรู้ก็เกลือผม ก็เรามาลองรูบี้เลยดีกว่านะครับผม 300 รูบี้ก็ได้ครับผม เราอยากได้ ตัวไหนก็ได้ครับผม ขออย่าได้อีกตัวธาตุน้ำกันนะครับผม ขอมาชินระตัวแรกครับผม มาแล้วครับผมหมูป่าครับผม ตัวที่ 2 บาร์บีคิว ตัวที่ 3 เทพซุด ตัวที่ 4 แวมไพร์ ตัวที่ 5 ราชนีอลิส อันนี้เลื่อนหิมะมูลวงดุริยางค์ครับผม เกลือครับผม ก็กาชาครั้งนี้ก็ได้กินเกลือไปอีกตัวครับผม
Nope.